คนน้อย บ่แม่นคอยอยาก หาเงินมาเฝ้าเก็บตกลูกสาวต้องไปอยาก ขอตอนบางหน่วยเจ้ามาไปแล้ว เจ้า คนฟังแล้วบ่แม่นต่อเส้นมัน ต่อให้นั่นต่อสูนบ่แม่นต่อกลางห้างบ่แม่นต่อนั่นกลางบ้านอันนี้ต่อคนยากหาจับตายากขึ้นผู้ใดทำก็จนวินผู้สาวทำเกิดเจอบ่นอนในห้องเกิดวินเวียนเจ้าเอ๋ย โอ้ย อาการฟัง คนฟังสาวลำเลียงคือรอให้มาเรียนกันต่อให้บ่ได้เรียนต่อ มาหา เจ้า คนฟัง ลาลา ต่อ ทำไม กัน ตั้งไว้เกิดมาตอนหัวใจเมื่อผู้ใดก็จะลมของระบมมาได้เราหัวอกสาวแสนเจ็บปวดตัวตำรวจนี้เพียงหายกายไปคอยระวังแน่เด้อ เจ้า โอ้น้องอันนี้นะเอ้ยค่ะ แม่นอายตั้งโต ยังโต กลับมาตอนตั้งโต ได้ไปเรียนอยู่ในห้อง คนเดียวให้เขาชาแม่ได้ตายน้ำตา ลูกสาวเรียนเก่งลน คนได้ปัดแม่นลายเจ้าเอ๋ย เจ้า เจ้า ขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่อรพรคุณแม่ทาง
พุทธชาติเจ้าปางก่อนพระสัมมา บำเพ็ญทานภาวนาเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า โพธิสัตว์เก่าแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ มหาทานบารมีกล่าวไว้พระเวทเจ้าที่เราฟัง กระผมขอนำพาทุกๆ ท่านเข้าสู่เหตุแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ที่สุดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือละครเพลงอีสานเดอะมิวสิคัลโชว์ มหาทานบารมีเวสสันดร
ถ้าสิพรรณนาเรื่องปางก่อนพระชาดก ยกเอาตอนสำคัญ 13 กัณฑ์พระเวทเจ้า ผู้เป็นเหง้าฮ่มโพธิสัตว์ใหญ่ มหาทานศาสตร์ได้บำเพ็ญสร้างศาสนา องค์พระเวสนั้นนา มัทรีคู่เคียงกาย พร้อมกันหาชาลี ลูกเมียทั้งสองเจ้า กล่าวถึงตอนเสด็จเข้ากลางดงพงใหญ่ พระคาถาบอกไว้ หลานสิได้เล่าสู่ฟังนั่นละนา ศรัทธาเอ้ย โอ้
เหตุแห่งบุญมหาทานบารมี ก่อนเป็นองค์พระสัมมา ชาดก เรื่องที่นานมาเป็นตำนานแต่ปางก่อน สัญจรมามาสู่ท้องทุ่งนา อำลามาด้วยความอาลัย เหตุทางคุณขอจ้างให้เมืองไป ไม่พอใจชาวเมืองจึงรบกวน ผมกลับจึงต้องทำให้จากไกล ต้องใจบำเพ็ญเพียรภาวนา จากองค์กษัตริย์ปักเตียนอาราธนา ลูกน้องกันฟ้าสู่พาราแรง
บัดนี้ได้จะ 9 นาที นอนอยู่ในอาสมต่างหลังเท่านี้ ฝันเห็นหางขี่ช้างวิ่งไล่นำมาที นางแล่นหนีสุดชีวิต เฮ็ดจั่งใดคราวนี้ สิไปหลบไปลี้ทางใดบ่ฮู้บ่ แล่นตามทางของโลกหนีช้างอย่างใด หวีจากช้างแล้วก็ได้ชายคนหนึ่งผิวดำ จับพระขรรค์ทั้งสองมือกระโดดฟันนางน้อย ยกเอาตาทั้งสองข้างมาที่นางอีกต่อ ขอก็ขอบ่ได้มาที่ไหน แม่หำหวน โอ้
พอจะลุกขึ้นเลยไปหาพระเวสเจ้าได้มาสั่นบ่ค่ะ มันมีเงินเดือนหอนมาหาแม่ที่ไหน
นางอย่าให้พี่ไปก่อน บ่ได้นอนอยู่ห้องเจ้าอยู่ คิดหลายเรื่องเปลี่ยนที่ต่างแดน แสนสิลำบากใจ มาโดนคนโต
โอ้ จะลงลงป่าเสียงลูกเสียงตาต่างก็คือเก่า ใจน้องก็เป็นดังเขาพักขอขอและน้องหัวใจอยู่เต็มที่ เต็มที่น้องจะขอลาเข้าไปกราบปากเขาเก็บพระบนหัว ไม่นานก็จะกลับไปทวนก็จะเห็นสมควรน้องก็นวลลาไปเขา ลาไปไปหน้าตาลอยทั้งเป็นคอยน้อยคนเข้าป่าไฟ เกิดมาใหม่ไว้ก่อนบ่ดีต้องนอนมาขอ ให้พี่รออย่าเพิ่งลา ลูกหลาน พากันอยู่กับเสด็จพ่อเด้อลูกเด้อ อย่าพากันอยู่กับเพื่อนเด้อลูก
สู่สัตว์เอ๋ยบัดนี้นางเดินเข้าไปหาป่าใหญ่ เพื่อที่หยิบหมากไม้มาให้ลูกผัว ฮอดป่าขวางกลางไพรพนาเวก เห็นหมู่สัตว์เสือฮ้ายขวางทางบ่ให้เหลือ บุญสิเกื้อผู้เป็นองค์พระสัมมาให้แล้ว มหาทานครั้งใหญ่ใกล้สิมาถึงแล้ว นี่ตะภาพเฒ่าเขาที่มาขอเอาลูกเพิ่น เอาไปทานเทื่อนี้ กุศลสร้างคือสิหลายแท้แล้ว
ถ่ายไว้ลงช็อต ถ่ายไว้ลงช็อตลูก
อีกทางไหน 100 กิโล หอบอุ้มโตโตเมื่อไหลไทยยอด สิใกล้สิไกลบ่ฮู้ เมียลาทาอยู่ต้องสู้บ่ถอย ว่าสิมาขอลูกเพิ่นพ่อแต่เป็นคาถาใส่ซอย แต่ข้าว่าขอยังกะให้คอยขอยังกะขอแต่เด็กน้อย อาเป็นคาถาเมียกู อาเป็นคาถาเมียกู ถ้าหากจะรู้คงไม่นอน
สู้ชกได้เข้าป่าไปหาขอ ถึงที่วงกตพระเวสเนาเศร้ายาก มาถึงอาสมเจ้าศาลาแก้วกู เห็นพาลีลูกหลานกันหาเล่นอยู่สวน เป็นตะพังคือส่งส่วนมาทันที แม่นมีเรื่องสำคัญหรือเปล่า จังได้มาฮอดนี่ แม่นมีเรื่องอันใดบ่ ท่านพราหมณ์เอ๋ย
สู้สงได้รีบกล่าวบ่รีรอ อยากมาขอปัญหาของซาลีน้อย เพื่อสิไปเป็นข่อยคาถาใส่สอย สองอ่อนน้อยของข้าทานพระองค์แท้แล้วพระเวทเอ้ย ว่าสิมาขอปัญหากับซาลีแล้วพระเวท
ความมุ่งหวังไปหน้ามหาทานอันยิ่งใหญ่ พอวิตกลงใจทานชาลีอ่อนน้อยกันหาพร้อมรับกัน จับกันโพหยาดน้ำให้แก่สู้ศก สองกันหาชาลีกะแล่นหนีกลัวเก้า ไปหาลีในสระหลบอยู่ เอาใบบัวปกเกลียดเก้า ประทานเอากระต้องเห็น
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ช่วยลูกแน่ เสด็จพ่อ ช่วยลูกแน่ ท่านพ่อ ไปเอาลูกไปแล้วท่านพ่อ เสด็จพ่อ